ส้ม กินไหม กินข้าวไหม หืม
เชื่อกูไหมมันไม่ทำหรอก
เอาไหม
น่ารักน่ารักเอางี้ดีกว่า
อ้าวผมกูเต้นเมื่อกี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
คือถือว่าเต้นให้เพื่อนดูไง
ส้ม
วันนี้ไม่ใช่แค่คุณมดดำคุณวูดดี้คุณ
ยิ่งยงค่ะ
ยิ่งศักดิ์ ยิ่งศักดิ์ และคุณชูแวบวันนี้ผมมีเพื่อนรักของคุณหนุ่ม
เซอร์ไพรส์
ไม่คนหนึ่งที่จะมาร่วมถามด้วย
ใครกันคนนี้ตัวแสบมันชอบด่าผมครับพี่นุ้ยครับ
เชิญเชิญ
ด่าเรื่องอะไร ไอ้เชี่ย ไอ้หนุ่มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้หนุ่ม มึงเอาเยอะนะมึงเอาเยอะนะเดี๋ยวกูแกกูขาด
พ่อไม่เจอนานกางเกงในเปื่อยไปด้วย ไอ้แจ๊คมึงนี่บาปกรรมแกล้งความมังกรในเวร
อยากจะถามเลยนี่เพื่อนสนิทกันหรือเปล่า
สนิทกันมากี่ปีพี่ป๋อง
ก็ตั้งสมัยวัยรุ่น
สมัยวัยรุ่น
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทำไม ดูสิครับคุณผู้ชมเจ้าขา ดูปากเขานะ
ใจเย็นใจเย็นคุณลีน่าจัง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์คือจะบอกว่าวันนี้ผมทำรายการคนเดียวอะกับมาเฟียข่าว
เอ้า
เจ้าพ่อข่าว
ใช่จริงไหมที่เขาล่ำเขาลือกันนะตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็ทิ้งไปนะ
ไม่จริงครับไม่ได้เป็นมาเฟีย
เป็นมาเฟียข่าวจริงหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นมาเฟียอะไรเลย
จริงหรือเปล่าแล้วสมัยหนุ่มๆมาจริงหรือเปล่าที่เขาล่ำลือกันนะคุณน่ะ
จริง จริงจริง
มันยังไม่ได้ถาม เขาถามเขาลือกันนะเพราะว่าคุณเนี่ยนะเป็นแบบพญาเหยี่ยวอะแค่ขับรถเฉียวก็เอาเล็บเกี่ยวขึ้นรถจริงไหมคะ
ว่า จริงจริง
คุณตอบเองนะ
อ่ะใช่จริง
ดูสิเขาคุณตอบจะขา
เคี้ยวอะไรเคี้ยวอะไรฮะ
character อาจารย์เป็นอย่างนี้
คุณพ่อดำ กลัวเด็กหายไงเวร
น่ารักของฉัน
รักจริงเปล่า
ชอบ
อ่ะถ้าชอบจริงจูบให้ดูเนี่ย
เด็กใครใครก็รัก
ไหนจูบเนี่ย
เสียหายเสียหายแล้วนะ
ในเมื่อรวมกันแล้วถามเลยเที่ยวไหม
เที่ยว
ไม่คุณอะเที่ยวไหม
เน่
คุณเที่ยวไหม
ถามใครครับ
คุณคุณเที่ยว
ถามใคร
เที่ยวคุณบอกไปดิ
ถามใครครับ